กรดไหลย้อนในทารกเกิดได้ยังไงป้องกันอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะฟ้า Babygift ค่ะไม่ใช่ว่าแค่ผู้ใหญ่นะคะที่เป็นกรดไหลย้อนได้ค่ะลูกน้อยวัยเบบีนะคะก็สามารถเป็นกรดไหลย้อนได้เช่นเดียวกันค่ะคุณแม่หลายท่านนะคะคงวิตกกังวลใจนะคะว่าลูกน้อยค่ะเป็นกรดไหลย้อนสาเหตุมาจากอะไรนะคะเพราะว่าเวลาที่คุณแม่ค่ะให้น้องกินนมนะคะน้องจะกินนมในท่านอนค่ะบางทีนะคะน้องรับประทานนมมาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้เลอค่ะอาจจะทำให้กรดค่ะย้อนออกมาได้นะคะน้องจะมีการอาเจียนค่ะแหวะนมนะคะหรือว่าบางทีค่ะร้องไห้งอแงนะคะก็คุณแม่สามารถสังเกตอาการเหล่านี้ได้เลยค่ะเพราะว่าลูกน้อยค่ะเริ่มเป็นอาการกรดไหลย้อนแล้ว การป้องกันกรดไหลย้อนให้ลูกน้อยนะคะวิธีแรกเลยค่ะคุณแม่นะคะปรับท่านอนให้กับน้องค่ะเวลาน้องนะคะดื่มนมนะคะก็ให้ปรับนะคะช่วงศีรษะขึ้นมาสักนิดนึงค่ะไม่ให้ลูกน้อยค่ะดื่มนมในท่านอนราบนะคะแล้วทุกครั้งค่ะที่คุณแม่ให้น้องดื่มนมนะคะควรให้น้องค่ะเรอก่อนทุกครั้งค่ะ หรือว่าค่ะคุณแม่อาจจะหานะคะเป็นที่นอนค่ะหรือว่าเตียงนะคะที่สามารถปรับระดับศีรษะได้ขึ้นมานะคะสักสองระดับค่ะเพื่อให้น้องนะคะนอนได้อย่างปลอดภัยและไม่เป็นกรดไหลย้อนด้วยค่ะ คราวนี้นะคะเราก็ได้ทราบกันแล้วค่ะว่าสาเหตุของที่ลูกน้อยนะคะเป็นกรดไหลย้อนค่ะและวิธีป้องกันนะคะการเกิดกรดไหลย้อนของลูกน้อยทำอย่างไรบ้างนะคะหวังว่าคุณแม่นะคะจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าเกิดยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็ฝาก Babygift ของเราด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ